จังหวัดชุมพรได้จัดการประชุมครั้งที่สองเพื่อบูรณาการแก้ไขปัญหากับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อเร่งรัดติดตามผลความคืบหน้ากรณีชาวบ้านในพื้นที่หมู่เจ็ดหมู่เก้าหมู่สิบสองและหมู่สิบสามตำบลหาดยายอำเภอหลังสวนไม่มีไฟฟ้าใช้เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่ติดเขตป่าของกรมป่าไม้และเป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชโดยมีทุกส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมการประชุม จากนั้นได้มีการลงพื้นที่ไปยังหมู่ที่เจ็ดหมู่ที่เก้าและหมู่ที่สิบสองซึ่งมีเนื้อที่สิบสามไร่สองงานห้าสิบหกตารางวาอยู่ในเขตป่าตามมาตราห้าสิบสี่แห่งพรบป่าไม้และได้รับอนุญาตจากสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สิบเอ็ดสุราษฎร์ธานีให้ดำเนินการโครงการขยายเขตระบบไฟฟ้าแล้วโดยที่จะเริ่มดำเนินการปักเสาไฟต้นแรกพร้อมกับจ่ายไฟในพื้นที่หมู่สิบสองภายในวันที่ยี่สิบห้ากันยายนนี้ ส่วนพื้นที่ป่าไม้ถาวรในเนื้อที่เก้าไร่หนึ่งงานหกสิบเจ็ดตารางวากรมป่าไม้ก็ได้ทำหนังสือเสนอไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบเมื่อเห็นชอบแล้วกรมป่าไม้ก็จะให้สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สิบเอ็ดสุราษฎร์ธานีพิจารณาอนุญาตตามที่อธิบดีกรมป่าไม้ได้มอบอำนาจให้ต่อไป พื้นที่ขยายเขตไฟฟ้าดังกล่าวทั้งสองส่วนระยะทาง สิบเอ็ดจุดสองเก้าศูนย์ กิโลเมตร การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอหลังสวนก็จะเร่งรัดดำเนินการก่อสร้างปักเสาไฟฟ้าให้แล้วเสร็จภายในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้จากนั้นได้ลงพื้นที่หมู่สิบสามตำบลหาดยายซึ่งชาวบ้านยังไม่มีไฟฟ้าใช้จำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดครัวเรือนอยู่ในเขตป่าอนุรักษ์ของอุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาว การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอหลังสวนจะเป็นเจ้าภาพในการขออนุญาตใช้พื้นที่ป่าโดยได้ทำการสำรวจออกแบบและประมาณการเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ส่งเรื่องและรายละเอียดให้กับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาวโดยจะเร่งรัดส่งข้อมูลให้กับสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สี่สุราษฎร์ธานีพิจารณา